สวัสดีค่ะ มีดวง .com กับไพ่ทำนายสุดขลังไพ่มีดวง คลิปนี้เราไปตรวจดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับการเงินและโชคลาภของคนที่เกิดในปีมะเมียกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรในรอบ 3 เดือน เราไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ กระซิบนิดนึงค่ะ ท้ายคลิปมีเลขเด็ดนำโชคของคนปีมะเมียด้วยนะคะ สำหรับคนปีมะเมียในเดือนเมษายนนี้จับได้ไพ่ใบที่ 6 ไพ่มีเหมาะเป็นไพ่ที่มีความหมายดีอีกใบหนึ่งค่ะ ไปฟังคำทำนายด้านการเงินกันเลยนะคะ คนปีมะเมียคะ การเงินในเดือนก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรบ้าง จับจ่ายใช้สอยได้ปกติหรือเปล่า หรือใช้เงินจนเกินรายรับหรือเปล่า ไพ่มีเหมาะเป็นไพ่ที่ทำนายด้านการเงินว่าขึ้นอยู่กับสภาพและความเป็นอยู่ของคนปีมะเมียเองค่ะ ว่าท่านจะมีสภาพการเงินในเดือนเมษายนนั้นเป็นอย่างไร แม้คนปีมะเมียจะมีความแตกต่างกันออกไป บางท่านอาจจะใช้จ่าย และบางท่านก็อาจจะชอบประหยัดไม่ใช้เงิน หรือเรียกว่าเก็บเงินเก่งมากๆ เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏจะบอกว่าขอให้ท่านใช้จ่ายเงินให้เหมาะสมและพอดี คนที่ใช้จ่ายเงินแบบมือเติบก็ให้วางแผนทางการเงินเสียใหม่นะคะ อะไรที่ควรลดได้ก็ควรลดลงนะคะ เพื่อไม่ให้ในอนาคตมีปัญหาในเรื่องของการเงิน ส่วนท่านที่ชอบประหยัดเงินสักบาทแทบจะไม่กระเด็น ไพ่มีเหมาะก็บอกเป็นในๆค่ะว่า เอาเงินออกมาใช้บ้างเถอะมาจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จำเป็น เอาออกมาบำรุง และออกมาสนองความต้องการของตัวเองบ้าง จะได้เป็นรางวัลให้แก่ชีวิต ตอบแทนที่ขยันและอดทนมาจนถึงทุกวันนี้นะคะไม่ว่าการเงินคนปีมะเมียจะเป็นอย่างไร ในเดือนเมษายนเนี่ยมันต้องดูย้อนกลับไปในอดีตว่าคนปีมะเมียนั้นมีพฤติกรรมการใช้เงินอย่างไรกันนะคะ หากใช้เงินแบบประหยัดมากจนเกินไปก็ขอให้เริ่มออกมาใช้บ้าง ให้มันเป็นรางวัลของชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยใช้จ่ายเงินแบบสุรุ่ยสุร่ายก็ต้องวางแผนทางการเงินให้ดีในเดือนเมษายนนะคะ ไพ่มีเหมาะจึงเป็นการบอกว่าไม่ควรจะใช้จ่ายที่มากเกินไป หรือไม่ควรจะใช้จ่ายที่น้อยเกินไปค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหาทางการเงินมาตลอด ไพ่มีเหมาะจะทำนายว่าอีกไม่นานปัญหาทางการเงินจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ขอให้อดทนอีกสักนิดค่ะ ดวงโชคลาภของคนปีมะเมียในเดือนเมษายนยังมีอยู่บ้างค่ะ แต่จะไม่หวือหวามากเท่าไหร่นักนะคะหากท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชค ชอบลาภลอยลาภเสี่ยงต่างๆ อาจารย์มีเคล็ดดีๆค่ะ ให้ท่านนำไปทำเนาะ เพื่อจะได้เสริมโชคเสริมลาภของท่าน คนปีมะเมียให้ไปนั่งที่กึ่งกลางของบ้านนะคะ หรือห้องที่เราอยู่เนี่ย และอธิษฐานขอพรจากเทพเจ้าแห่งดินค่ะ หรือพระแม่ธรณีตามความเชื่อของคนไทยเนาะขอให้ท่านอวยพรให้มีโชคมีลาภ อาจจะบนบานท่านว่าหากสำเร็จจะทำความดีอะไรเป็นการตอบแทน เช่นจะเป็นคนดี จะเลิกสูบบุหรี่ จะลดความใจร้อนนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าทำเนี่ย รับรองเลยค่ะว่าจะมีโชคมีลาภเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ในเดือนพฤษภาคมคนปีมะเมียจับได้ไพ่ใบที่2ไพ่มีแม่ค่ะ ไพ่มีแม่เป็นไพ่ที่ให้คุณในหลายด้านก็จริงนะคะแต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเพราะมันจะเป็นการบอกว่าคนปีมะเมียในเดือนพฤษภาเนี่ยมีโอกาสใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยแล้วก็ใช้เงินแบบมือเติบมากเกินไปค่ะ และการใช้เงินเนี่ยก็คงไม่ได้ใช้จ่ายไปในทางที่มีประโยชน์หรอกนะคะมักจะใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการตอบสนองทางอารมณ์ของตัวเองความรู้สึกของตัวเองเช่นเจอกระเป๋าอยากได้จังเลยเจอสินค้าชิ้นนี้อุ้ยสวยจังเลยอะไรแบบนี้นะคะทำให้คนปีมะเมียเนี่ยใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยมากๆต้องระวังการใช้จ่ายเงินให้มากเลยนะคะในเดือนพฤษภามีการวางแผนการเงินให้ชัดเจนตรวจสอบการใช้จ่ายที่จำเป็นเสมอนะคะ จะสามารถแก้ไขปัญหาที่ท่านคนปีมะเมียเนี่ยใช้จ่ายเงินจนเกินตัวได้ค่ะแต่สำหรับท่านที่มีปัญหาทางการเงินต่อเนื่องมาหลายเดือนแล้วแก้ไขยังไงก็ไม่ตกนะคะแล้วก็กลัวว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยการเงินจะแย่ลงหนักกว่าเดิมมีวิธีการแก้เคล็ดค่ะอาจารย์ขอแนะนำให้คนปีมะเมียนะคะนำเงินบางส่วนค่ะไปมอบให้กับคุณแม่เนาะหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงและดวงการเงินจะดีแน่นอนนะคะและอาจจะมีโอกาสในการรับทรัพย์เข้ามาเพิ่มเติมด้วยล่ะค่ะ สำหรับลาภเสี่ยงลาภลอยของคนปีมะเมียในเดือนพฤษภาคมคนที่ชอบลาภเสี่ยงลาภลอยชิงโชครางวัลต่างๆเนี่ยก็มีโชคดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาอย่างแน่นอนค่ะแต่อาจารย์มีเคล็ดดีๆที่จะทำให้ท่านมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือให้คนปีมะเมียเนี่ยนะคะไปกราบไหว้ขอพรเทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงค่ะไม่ว่าจะเป็นนางไม้เป็นเจ้าแม่เป็นพระเทวีต่างๆนะคะหรือถ้าเกิดท่านใดไม่ได้สนใจที่จะไปไหว้พระข้างนอกการไหว้แม่ตัวเองการไหว้ญาติผู้ใหญ่ที่เคยดูแลตัวเองที่เป็นเพศหญิงนะแล้วให้คนปีมะเมียขอพรจะมีโชคมีลาภเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะหรืออีกอันนึงค่ะอาจจะใช้เคล็ดในเรื่องการเลือกซื้อลอตเตอรี่จากผู้ขายที่เป็นผู้หญิงก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีสิทธิ์ในการถูกรางวัลใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ และถ้าเกิดว่าท่านไปขอพรกับเทพเทวดาหรือทำตามเคล็ดที่อาจารย์บอกเรียบร้อยแล้วและได้โชคได้ลาภมาในเดือนพฤษภานะคะ อาจารย์ขอแนะนำให้ท่านบริจาคเงินบางส่วนจากโชคลาภที่ได้มานะคะบริจาคให้แก่มูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กหรือสตรีที่ถูกข่มเหงรังแกไร้ที่พึ่งแค่นี้เองค่ะอาจารย์เชื่อว่าถ้าเกิดเราไปพูดกับเทวดาเนาะบอกว่าถ้าเกิดได้โชคได้ลาภมาจะไปทำบุญช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกรังแกถูกข่มเหงหรือว่าเด็กเล็กนะคะเด็กผู้หญิงที่ถูกรังแกอย่างเงี้ยอาจารย์เชื่อว่าเทวดาเทพเจ้าทั้งหลายจะต้องอวยพรให้ท่านได้รับทรัพย์ก้อนโตอาจจะร่ำรวยเป็นถึงมหาเศรษฐีก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะคะ ในเดือนสุดท้ายของคลิปนี้คนปีมะเมียจับได้ไพ่ใบที่10ค่ะไพ่มีเพียรเราไปดูเรื่องของการเงินกันก่อนนะคะว่าการเงินของคนปีมะเมียในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรค่ะดวงการเงินของคนปีมะเมียในช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของรายจ่ายที่มากเกินตัวไปหน่อยแต่เรียกว่าพอมาถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยการเงินของท่านแตกต่างจากเดือนที่แล้วนะเพราะว่าการเงินของท่านเนี่ยจะตึงๆซะหน่อยค่ะรายรับจะน้อยแต่รายจ่ายจะมีมากกว่าแม้ว่าท่านจะพยายามประหยัดมากๆพยายามอดออมมากๆพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินมากๆแต่ดูว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ อาจารย์เนี่ยทำคลิปไว้ล่วงหน้าดังนั้นคนปีมะเมียจึงรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าในเดือนพฤษภาท่านจะมีโอกาสในการใช้เงินมือเติบและในเดือนมิถุนาท่านก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องการเงินการเงินจะฝืดเคืองมากๆแล้วก็จะตึงมากๆเลยจนหาหนทางออกไม่ได้ถ้าท่านรับทราบแล้วรู้แล้วก็ขอให้คนปีมะเมียวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีมากขึ้นนะคะเพื่อที่เมื่อถึงเวลาเดือนพฤษภาและมิถุนาการเงินของท่านจะได้ไม่เป็นตามคำทำนายของอาจารย์ไงล่ะคะ สำหรับดวงโชคลาภของคนปีมะเมียในเดือนมิถุนายนไม่มีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือลาภลอยเลยค่ะอาจารย์ขอแนะนำเนาะเพราะว่าตอนนี้การเงินท่านก็ตึงประหยัดสารพัดแล้วรายจ่ายก็เยอะเต็มไปหมดเลยมันไม่สมดุลกับเรื่องรายรับของท่านที่เข้ามาอาจารย์จึงขอให้ท่านงดในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปก่อนนะคะรอไว้ให้ถึงจังหวะโอกาสที่ดีแล้วค่อยมาเสี่ยงโชคอีกครั้งก็น่าจะดีกว่านะคะ เลขเด็ดมีดวงประจำเดือนเมษายนพฤษภาคมและมิถุนายนของคนปีมะเมีย ดวงการเงินและโชคลาภของท่านในรอบ3เดือนเป็นอย่างไรบ้างคะ การวางแผนทางการเงินการทำบันทึกรายรับรายจ่ายและการเก็บออมเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ มีดวง.com บริการดูดวงจีนให้ท่านทราบธาตุประจำตัวทิศดีส่งเสริมดวงการทำสมาธิปรับจิตใต้สำนึกให้รับพลังงานมงคลและเคล็ดลับเฉพาะที่จะทำให้ดวงดีดวงเฮงตลอดชีวิต ไพ่มีดวงจองคิวดูดวงด้วยไพ่สุดขลังในราคาโปรโมชั่น และเว็บไซต์สุดพิเศษที่ใครๆก็มีดวงความรักได้กับด้ายแดง .com จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถขอพรความรักและฝากดวงชะตาความรักให้เทพเจ้าคุ้มครองแบบออนไลน์พร้อมทั้งบริการสุดว้าวให้การมีคู่เป็นเรื่องที่เป็นไปได้กับบริการหาคู่ด้วยธาตุดวงจีนมีคู่ที่สมพงษ์เสริมธาตุในดวงครองรักกันอย่างยาวนานและราบรื่น สอบถามข้อมูลตรวจดวงชะตาจองคิวดูไพ่มีดวงและบริการด้านความรักแอดไลน์ที่ @md22 อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ หากท่านชื่นชอบและอยากให้อาจารย์ทำคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดความรู้ดวงจีนฮวงจุ้ย และการทำนายดวงชะตากับไพ่มีดวงค่ะ อยากดวงดีต้องมีดวง .com